สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนวิธี การเปิด Task Manager นะครับของ Windows 10 นะครับ เปิดเพื่ออะไรนะครับ เพื่อสมมุติว่าบางทีเราไม่สามารถปิดโปรแกรมนั้นๆได้นะครับ โปรแกรมมันค้างนะครับ เราสามารถใช้วิธีนี้ได้นะ วิธีก็คือสมมุตินะครับ ผมมี Microsoft Word นะครับ Excel พวกนี้ครับมันกดปิดกดยังไงก็ปิดไม่ได้นะครับ อันนี้ก็กดปิดยังไม่ได้ครับแล้วมันค้างเลยนะบางที ให้เรามาเลือกที่นะครับคลิกขวาที่ taskbar นะครับ คลิกขวา taskbar ครั้งหนึ่งนะครับ จะเห็นว่ามันจะมีคำว่า task manager นะครับ ให้เรากดเข้าไปครั้งหนึ่งนะครับ จะสังเกตว่ามันขึ้นมาหน้านี้แล้วนะครับ ให้เราเลือกโปรแกรมที่มันค้างนะครับ เพื่อที่เราจะต้องการปิดนะครับ อย่างผมค้าง 2 ตัวเนี่ย Microsoft Excel กับ Microsoft Word นะครับ ซึ่งผมกดปิดไม่ได้เลยนะครับ ผมก็มาใช้สูตรนี้นะครับ คือเข้าที่ Microsoft Excel นะครับ กดเลือกครั้งหนึ่งนะครับ จะเห็นว่ามีคำว่า end task นะครับ ให้เรากดไปเลยนะครับ จะสังเกตว่า Excel เราหายไปแล้วเห็นไหมครับ เมนู Excel หาย ปิด Microsoft Word ด้วยนะครับ มันค้าง แล้วก็ end task ไปนะครับ หายไปแล้วเรียบร้อยนะครับ นี่ก็เป็นวิธีการ ปิดโปรแกรมโดยใช้ Task Manager เข้ามาช่วยนะครับ ซึ่ง Task Manager เนี่ยมันจะเป็นการแบบตัดระบบออกไปเลยนะครับ โดยที่ไม่สนใจการเซฟงานอะไรของเราก็จะหายไปด้วยเลยนะครับ ถ้าสมมติเราลืมเซฟอะไรพวกนี้ เพราะว่ายังไงมันก็เสียอยู่แล้วนะครับ เพราะโปรแกรมมันค้างนะครับ นี่ก็เป็นวิธีง่ายๆนะครับ ในการเข้า Task Manager นะครับ เพื่อในการปิดโปรแกรมที่มันค้างๆอยู่ในเครื่องของเรานะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับหวังว่าเพื่อนๆจะนำไปใช้กันได้นะครับ สวัสดีครับ
ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ